สวัสดีค่ะ มีพอคุณยายแล้วค่ะ ถ้ามาหลังบ้านอาจจะมีเสียง รบกวนเสียงตัดหญ้าแน่ด้วยค่ะ ก็เป็นอย่างเนาะค่ะ ถ้ามากินข้าวปุ้นค่ะ นี่ ปุ่นใส่น้ำข้าวปุ้นน้ำยา น้ำยาปลาดุก ใส่ตีนไก่ค่ะ ตีนไก่ต้มไปเปื่อย เนื้อปลาดุกเป็นก้อนเลยค่ะ เติมน้ำอีกก้อนขึ้นน้ำเป็นแห้งๆน้ำต้มน้ำปลานมน้ำปลาเลยค่ะว่าเป็น ใส่หัวกระชายหลายๆค่ะ คิดอยากนะคะ คิดอยาก มันสิแซ่บว่ะ อืม คนให้มันเข้ากันก่อน มาค่ะ อืม ผักลวก ตีนไก่ อืม เบื่ออยู่ครับ อืม นี่ลูกโดดพร้อมค่ะ มะเผ็ดเลยด้วยค่ะเพราะว่าให้ลูกโดด เนื้อปลาดุก กับกระชายหลายๆค่ะ อืม นัวค่ะ ถึงจะมีกระถินค่ะ เจอลูกโดดค่ะ อืม อืม เผ็ดอยู่ด้วยค่ะ อุ้ยแซ่บ กระชาย อืม ตีนไก่ ผักบุ้งลวก อืม แซ่บนะ ต้มน้ำปลาค่ะ อืม อืม เนื้อปลาดุก คอน อืม เห็นเขียวสีเผ็ดด้วยค่ะไม่ดุโดด มา อืม อากาศดีครับ อืม อืม เนื้อปลาดุกแกะด้วยค่ะ แต่ใช่ ไม่ได้ตำ แกะใช่ไหมคะ ต้มน้ำปลาร้า อืม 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 ครับ ก็จนหอมหัวหอม อืม อืม หวานหอมแดงค่ะ อืม อืม ของไก่หน่อย อืม แบบ อืม คุณยายจับ กินเกลือไปดีเปื่อยดีค่ะ อืม เจอลูกโดด เจอลูกโดด อืม อืม ประสาทมันคือ ข้อแห้งเลยค่ะ โรเบิร์ตคือเกาเหลือน้อยหนึ่ง นี่ผัก อืม ลูกโดด สุดยอด น้ำปลา อืม อืม เอาละค่ะ คลิปมันจะยาวเกินไป มื้อนี้ก็ มากิน ข้าวปุ้น ต้มน้ำปลาแดกราดข้าวปุ้นใช้ใช้เนื้อปลาดุกค่ะ กับตีนไก่แซ่บคือเก่าค่ะจังไดก็ ฝากช่อง จังไดก็ฝากช่องคุณยายนิตยาพานัว Channel นำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนี่ยค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ